สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามากินตำบักหุ่งแซ่บๆ กันครับ น้องมันขออยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆ อ้าย มา อ้ายจัดให้น้อง ใส่พริกแห้งไปเลยครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ ตำครับ โขลกหยาบแล้วครับ ตามด้วยนี่ครับ กระเทียมไทยครับ หอมๆ นะครับ ตำหยาบได้ที่แล้ว เฮาก็มาปรุงเลยนะครับ ใส่ปลาแดกของเฮาลงไปครับ สัก 2 ทัพพีเคิ่ง ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ ก็ค่อยๆ ปรุงไปครับ ผมก็สิใส่น้ำตาลไปอีกครับ มีติดหวานนิดนึงครับ แล้วก็บักเขือเทศ แล้วก็บักเขือเปราะนะครับ นี่ครับ บักนาวครับ เป็นเปียง คันได้บีบแหน่ แล้วก็บีบแหน่นะครับ คันบ่ถึงใจก็ไผมักเปรี้ยวหลายก็บีบเอาครับ โคเล่โคเล่ครับ ซิมเบิ่งนะครับ มันขาดอีหยังแหน่ ผมก็ซิมแล้ว ผมก็จะเติมลงไปนะครับ เติมลงไปทุกแนวแล้วครับ ขาดอยู่ มันคันได้เข้มข้นพอครับ บักนาว น้ำตาลอีกนิดนึง แล้วก็น้ำมะขามเปียก ปลาแดกใส่ไปครับ ของผมมันต้องเข้มข้นรสถึงครับ นี่ครับ พอได้ที่แล้วครับ ยั่วลงไปครับ ใส่เส้นบักหุ่งเฮาครับ นี่ฝานแบบบ้านๆ ตอนแบบนี้นะครับ มันจั่งแซ่บครับผม แล้วก็สั่วสั่วสั่วนะครับ อื้อหือ เป็นไงบาดนี้ หน้าตาเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วดิ ครกก็ดิ้นพอครกครับ เอาครับ ยั่วๆ ให้มันเข้ากันดีนะครับ พอเข้ากันดีแล้ว เฮาก็จะมาใส่เครื่องเพิ่มอีกนะครับ เพราะว่ามันมีหยังเหลือผมก็ใส่ไปนะครับ ใส่กุ้งสดนะครับ ตามด้วยปูดองนะครับ ปูนาดองนะครับ หน่อไม้หวานต้มนะครับ ใส่ไปครับ แล้วก็ข้าวปุ้นนะครับ อย่าใส่หลายครับ ข้าวปุ้น ใส่หลายแล้วมันบ่เป็นตาแซ่บครับ มันอืด มันบ่งาม นี่ครับ โคเล่โคเล่ไปครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม อื้อหือ หอมห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เทิงพากย์เทิงน้ำลายสอครับ น้ำลายแตกอยู่ปาก โป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะ นี่ครับ อื้อหือ หน้าตาครับ เติมท็อปปิ้งครับ ข้าวปุ้นนะครับ ใส่ไปครับ แล้วก็หอยขมนะครับ หอยนามันเฮานี่ครับ แกะออกมาครับ แล้วก็แคบหมูนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตำอิหยังวะ ตำมั่วครับผม แต่ว่าแซ่บแน่นอนครับ มาซิมเบิ่ง
นี่ครับ ตำมั่วครับ มีหยังใส่หมดครับ พริกแห้งครับ รับรองว่าถึงใจ สะใจ มีทั้งกุ้ง มีทั้งหยังครับ ใส่ไปหมด เอาบักหุ่งก่อนเฮา นี่ นัว บ้านๆ เลย รสชาติ กับแคบหมู โอ้ย โอ้ย แซ่บ